ถ่ายเอาเพื่อนนะ
ไม่ โอ้ยวันนี้เข้าป่าอีกแล้วจ้าดูเห็ดดูเห็ดเดี๋ยวจะหาว่าหมอ วันนี้มาเห็ดบ้านเลย
แต่เห็ดเหี่ยวนะจ๊ะ
มากับป้าลำไย ป้าลำไยเขามีสถิติเก็บเห็ดได้80 กิโล
ต่อวัน
ต่อวัน เราก็เลยตามเขามาโอ้ยเพื่อนฉันตัดยิกเลยดูดูดู
เพื่อ จะมาเจาะเอาความจริงบอกงี้
จริงนะเนี่ย เห็ดดูดูซะก่อนจะหาว่าหมอ มองไปตรงนู้นนู่นนู่น
เห็นแล้ว
ตะการตามากเลย
นะเธอโมแต่ไทยนั่นแหละนะ
จนไม่อยาก จะเก็บเห็ดนะมันเยอะจัด
เพื่อนมือสั่นหมดแล้วบอกงี้
ดูสิ อุ้ยดูเห็ดพ่อพ่อคุณแม่เห็ดดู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  ทั้งลูกทั้งเง่าทั้งเต้าทั้งตระกูลขึ้นมากันหมดเลย
อ่ะทีนี้ถ่ายที่ถังเอาดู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 ถังถังถัง
ดูดูนะดูหลังนี่แล้วเราได้เห็ดสดด้วยสดสดจากป่า เจ้าของนานานะแหม มันขี้เกียจเก็บมาเพราะมันเยอะ
อย่าขี้เกียจพับเพียบเดี๋ยวนี้
โอ้ย โอ้ย โอ้ยเราจะต้องทำลายสถิติเอา100
เออ
โล
เออเร็ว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 
โอเคแค่นี้นะจ๊ะเล็กๆน้อยๆวันนี้มาเก็บเห็ด <laughs> อย่าอิจฉากันนะจ๊ะคนไม่ได้เข้าป่า บ๊ายบาย